งวดนี้น้องแนนก็ฝันอีกว่าน้องแนนไปบ้านพ่อแมวแล้วก็ได้ไปยื่นเงินให้พ่อแมวในฝันค่ะ
อุ้ยขนลุก ค่ะ ค่ะ
แล้วน้องแนนก็คิดว่าจั่งใดเลขงวดนี้พ่อแมวก็จั่งใดก็ต้องมาตรงๆแน่นอน
อืม
อาจจะมาอายุพ่อแมวตัวเก่าก็ได้สี่หกหกสี่หรืออาจจะมาหกหนึ่งสามหรือสามห้าห้าสามที่พ่อแมวให้ก็ได้มาได้เบิดแน่นอน
อันนี้ความฝันคือน้องแนนนี่ยื่นเงินให้พ่อแมว
แม่นจ้ะถ้าฝันแบบลักษณะนี้แล้วพ่อแมวเพิ่นก็ให้พรถ้าน้องแนนแล้วพ่อแมวเพิ่นก็ยิ้มค่ะในฝันลักษณะนี้ก็คือมาแน่นอน
เท่าไหร่ เท่าไหร่คะน้องแนนที่ให้เงินพ่อแมว
บ่รู้จำนวนจ้ะเป็นปึกเลย เอาให้พ่อแมวแล้วก็เหมือนจะว่ามีเมื่อมีคนหลายอยู่รอบข้างแต่ว่าอยู่บ้านเพิ่นแหมจ้ะอยู่หม้องห้องพระเพิ่นเลย
อ๋อ
มีคนอ้อมข้างแล้วก็เหมือนจะยื่นเงินให้พ่อแมวนี่พ่อแมวเพิ่นก็ให้พรในฝันจั่งซี้แต่ว่างวดก่อนน้องแนนฝันว่าเพิ่นได้บ้านใหม่เพิ่นก็เลขเพิ่นก็เข้าอีหลีงวดนี้หกหนึ่งสามกับสามห้าห้าสามเลขพ่อแมวอายุพ่อแมวหกสิบสี่ย่างหกสิบห้า
อ่ะน้องแนนอ่าชุดของไหว้ทั้งหมดนี่เป็นของ
ของคุณพี่ลนิดาจ้ะมื้อนี้น้องแนนก็ได้นำมาไหว้อยู่ศาลปู่ขาวให้ซึ่งก็พ่อแมวเพิ่นก็ติดภารกิจบ่ว่างอีหลีจ้ะ
บ่ว่างอีหลีเนาะนี่มาถ่ายอยู่สองชั่วโมง
สองชั่วโมงกว่าเกือบสามแล้วก็เลยแบบจั่งใดได้มาแล้วตั้งใจมาแล้วก็น้องแนนก็เลยถือโอกาสมาไหว้ให้คุณพี่ลนิดาเลยจ้ะ
แม่น แม่นครับเป็นผลไม้เก้าอย่าง
ผลไม้เก้าอย่างแล้วก็ผลแล้วก็พวงมาลัยเก้าพวง
แม่น
ผลไม้เก้าอย่างพวงมาลัยเก้าพวง เอฟ ซี มันได้โชคจาก
นะครับ อันนี้ก็คือ
เพิ่นได้โชคจ้ะแม่น
ปู่ขาวอาจารย์แมวเนาะ
จ้า
ศาลปู่ขาว
อืม
นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นชุดของไหว้ของคุณ
คุณพี่ลนิดา
ลนิดานะครับอ่าน้องแน่นบอกเก้าจุดธูปก่อนโหลดเก้าดอก
เอาว่าไงก็ได้ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวไหว้ก่อนก็จะถามน้องแน่น
ตอนนี้น้องแนนจุดธูปเก้าดอกบูชาปู่ขาววัดบ้านพะเนาชมบรรยากาศเรื่อยๆไปก่อนเนาะ เอฟ ซี
คนยังเข้ามาอยู่เลยเนาะ
สาธุเด้อจ้าปู่ขาวมื้อนี้น้องแนนก็ได้นำผลไม้เก้าอย่างพวงมาลัยเก้าพวงของคุณพี่ลนิดาซึ่งเพิ่นก็ฝากมาแก้บนปู่ขาวเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภกับปู่ขาวไปเพิ่นก็ได้ให้น้องแนนนี่ซื้อผลไม้เก้าอย่างกับพวงมาลัยเก้าพวงมาให้ปู่ขาวแล้วมื้อนี้ก็ขอให้ปู่ขาวได้รับของแก้บนของไหว้นี้แล้วก็ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภกับปู่ขาวงวดนี้เด้อได้อีกเด้อปู่ขาวเด้อสา
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
นะครับ ก็ขอให้คุณลนิดานะครับ โชคดีอีกนะครับนะครับ คุณลนิดานะครับ อธิษฐาน กับปู่ขาวท่านนะครับ ว่าอยากได้อะไรจากท่านนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องขอเยอะนะครับ
อืม
อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมก็ได้มาถวายผลไม้นะครับ ตามที่ตั้งใจไว้นะครับ ก็ขอให้โชคดีกันเฮงๆรวยๆนะครับ กับคุณลนิดานะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับ เลขที่ปู่ขาวแฝงร่างอาจารย์แมวนะครับ งวดบวงสรวงนะครับ วันสองวันที่ผ่านมาก็คือหกหนึ่งสามกับห้าสามนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับเฮงๆรวยๆนะครับสิบหกสิงหาคมหกเจ็ด
งวดที่แล้วมื้อนั้นมื้อใดก็พอก่อนเลขจะออกประมาณสาม
ก็ยังไปคุยกับพ่อแมวอยู่เดะ
แม่นแต่ก่อนเลขจะออกสามสี่มื้อ
ถามอายุเล่า
พ่อแม่บอกว่าอายุเพิ่นหกสิบสี่ปีย่างหกสิบห้าพอน้องแนนฝันว่าพ่อแมวนี่เพิ่นได้บ้านหลังใหม่เพิ่นมีความสุขแรงก็เลขก็ออกอายุเพิ่นอีหลีจ้ะสี่หกหกสี่
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็ม
อ๋อ อันนี้งวดที่แล้วใช่ไหม
ใช่งวดที่แล้ว
ใช่จ้ะ
อืม
งวดนี้ฝันอีก
แล้วงวดนี้น้องแนนก็ฝันอีกว่าน้องแนนไปบ้านพ่อแมวแล้วก็ได้ไปยื่นเงินให้พ่อแมวในฝันจ้ะ
อุ้ยขนลุก ค่ะ ค่ะ
แล้วน้องแนนก็คิดว่าจั่งใดเลขงวดนี้พ่อแมวก็จั่งใดก็ต้องมาตรงๆแน่นอน อาจจะมาอายุพ่อแมวตัวเก่าก็ได้สี่หกหกสี่หรืออาจจะมาหกหนึ่งสามหรือสามห้าห้าสามที่พ่อแมวให้ก็ได้มาได้เบิดแน่นอนค่ะ
อืม อันนี้ความฝันคือน้องแนนนี่ยื่นเงินให้พ่อแมว
แม่นจ้ะถ้าฝันแบบลักษณะนี้แล้วพ่อแม่เพิ่นก็ให้พรถ้าน้องแนนแล้วพ่อแม่เพิ่นก็ยิ้มค่ะในฝันลักษณะนี้ก็คือมาแน่นอน
เท่าไหร่ เท่าไหร่คะน้องแนนที่ให้เงินพ่อแมว
บ่รู้จำนวนจ้ะเป็นปึกเลย เอาให้พ่อแมวแล้วก็เหมือนจะว่ามีเมื่อมีคนหลายรอบข้างแต่ว่าอยู่บ้านเพิ่นแหมจ้ะอยู่หม้องห้องพระเพิ่นเลย
อ๋อ
มีคนอ้อมข้างแล้วก็เหมือนจะยื่นเงินให้พ่อแมวนี่พ่อแมวเพิ่นก็ให้พรในฝันจั่งซี้แต่ว่างวดก่อนน้องแนนฝันว่าเพิ่นได้บ้านใหม่เพิ่นก็เลขเพิ่นก็เข้าอีหลีงวดนี้หกหนึ่งสามกับสามห้าห้าสามเลขพ่อแมวอายุพ่อแมวหกสิบสี่ย่างหกสิบห้า
อืม อืม
บ้านเลขที่อะไรนะห้าห้าแล้วปะ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
บ้านเลขที่ พ่อแมวห้าสิบห้าอ่า
ถ้าฝันลักษณะนี้จั่งใดเลขพ่อแมวก็มาแน่นอนน้องแนนมั่นใจเลยหกหนึ่งสามสามห้า
อืม
อันนี้ฝันได้กี่วันแล้วน้องแนน
อันนี้ฝันได้ประมาณสองมื้อแล้ว
หลังจากที่พ่อแมวให้แล้ว
กับเหมือนว่าพ่อแม่เพิ่นให้มื้อนั้นแล้วก็เลยแบบฝันว่าเพิ่นให้เงินน้องแนนไปยืมเงินให้เพิ่นในฝัน
สวัสดีครับ คุณเจครับ ดีว่าลูกหนานะ
อืม
อืม
หลังมือมือบวงสรวงบ่ได้น้องแนนฝันอ่าแต่แต่น้องแนนฝันว่าเอาเงินให้พ่อแมว
แม่นแม่นคืนบวงสรวงเลย ฝันคันน้องแนนฝันลักษณะนี้ก็คือถ้าฝันเห็นพ่อแมวจั่งใดเลขพ่อแมวก็มา
อืม อืม
เพราะว่างวดก่อนก็ก่อนสิประมาณสี่มื้อล่ะค่ะหลังจากนั้นก็ฝันว่าพ่อแม่เพิ่นได้บ้านหลังใหม่บัดนี้น้องแนนก็มาถ่ายคลิปอยู่ห้องพระพ่อแมวเลยพ่อแมวเพิ่นสิมักใส่เสื้อลายๆดอกนะ
อืมจะลายสีเขียวเพิ่น
ถึงในฝันเพิ่นก็ใส่เสื้อลายอีก
ลายสีเขียวเพิ่นนะ
ก็เลยไปถามอายุพ่อแมวว่าอายุเท่าใดเพราะว่าฝันเห็นพ่อแม่เพิ่นได้บ้านหลังใหม่บ้านหลังงามแล้วก็สูงพร้อมแต่พ่อแม่ว่าพ่ออายุหกสิบสี่ปีย่างหกสิบห้าปี
อืม
แล้วเลขเพิ่นก็ออกสี่หก
งวดที่แล้ว
พอดีเป๊ะแม่นนะแล้วงวดนี้ฝันว่าไปยืมเงินให้เพิ่นแล้วคนก็เต็มแล้วเพิ่นก็ให้พรก็เหมือนเพิ่นให้พรลูกหลาน
อืม
เอฟ ซี ที่ศรัทธาปู่ขาวค่ะศรัทธาพ่อแมวน้องแนนคิดว่าจั่งใดเลขก็ต้องมาพ่อแมวแน่นอน อาจจะมาหกหนึ่งสามสามห้าหรืออาจจะมาอายุพ่อแมวตัวเก่าก็ได้ สี่หกหกสี่อย่างหกห้า
อืม หกสี่ถ้าขึ้นลงแต้มหนึ่งเนาะหกห้า
อืมโอ้ขึ้นลงหก
ขอโทษค่ะน้องแมวน้องแนนอายุเท่าไหร่
น้องแนนอายุยี่สิบห้า
ยี่ห้าเนาะ
อืม
ลงมาแต้มหนึ่ง
อ่า
เออเนาะเป็นไปได้อยู่เนาะ
แต่ว่าถ้าน้องแนนฝันลักษณะนี้เลขจั่งใดเลขพ่อแมวก็มาจ้ะ
เป็นไปได้
คิดว่า
พ่อแมวเพิ่นให้มื้อบวงสรวงหลังจากมื้อคืนบวงสรวงก็ฝันเลยน้องแนนคิดว่าหกหนึ่งสาม สามห้าห้าสามนี่แหละตัวใดตัวหนึ่งมั่นใจมากเลย
มั่นใจตัวนี้ มั่นใจเนาะ
เลขพ่อแมวแม่
แต่แต่ไม่กลับหัวเนาะน้องแนนเนาะเก้าหนึ่งสามนี่ได้ไหม
แต่ว่าเลขปู่ขาวให้บ่เคยกลับหัวเลยจ้ะตรงๆเลย
เนาะ โอ้นี่คือน้องที่ก็คือติดตามตัวเลขเนาะ
ที่น้องแน่นทะฝันหมดก่อนเนาะพ่อเราบอกคุยกับพ่ออยู่ออกคลิปอยู่เนาะ
ออกคลิปจ้ะในออกออกคลิป
หกสิบสี่แล้วว่าอย่างหกสิบห้า
พอหกสิบสี่ย่างหกสิบห้าเด้อพ่อแมวเพิ่นว่าจั่งซี้จ้ะ
อืม
แล้วงวดก่อนพ่อแมวให้หก หกสี่สามแล้วก็เลขออกสี่หกหกสี่มื้อมื้อบวงสรวงคืนสุดท้ายได้พ่อแมวเพิ่นก็ให้หนึ่งสี่กับสามห้าได้เนาะจ้ะพ่อ
แม่น
ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะจึงงวดนี้น้องแนนฝันว่าในฝันนี่น้องแนนไปยื่นเงินให้พ่อแมวแล้วก็มีคนอ้อมข้างเต็มเลยแล้วก็อยู่ห้องพระพ่อแมวที่อยู่บ้านบ้านเลขที่พ่อแมวก็ห้าสิบห้านั่นแหละนะแล้วก็พ่อแมวเพิ่นก็ให้พรจั่งใดน้องแนนคิดว่ามื้อจั่งใดก็บ่หลุดเลขพ่อแมวแน่นอนหกหนึ่งสาม
หก
สามห้า
หกหนึ่งสามสามห้า
ครับ
ค่ะแม่น
น้องแนนที่ปกติเป็นสายคำนวณได้ใช่ไหมคะ
อืม
คำนวณนะ
ตรงตรงคำนวณน้องแนนน้องแนนไหม
ช่วงนี้คำนวณหลุดไปสองงวดแล้ว
จ้ะก็เลยพักก่อน
ก็เลยพักก่อน
อ๋อเห็นคลิปอยู่
คำนวณ
อืม
เห็นคลิปอยู่น้องแนนเนาะอ๋อวันนี้มาให้ความฝัน
ครับ
เพราะว่าตอนเว้าพ่อแมวเพิ่นใส่เสื้อเป๊ะๆเลยเหมือนตอนที่น้องแนนถามเลขอายุอั่นอายุเพิ่นที่น้องแนนฝันว่าเพิ่นได้บ้านหลังใหม่เหมือนแบบนั้นเลยแล้วพ่อแมวเพิ่นยิ้มน้องแนนคิดว่าจั่งใดก็หกหนึ่งสามสามห้าพ่อแมวแน่นอน
มาให้ความฝัน
อืมไม่ขึ้นไม่ลงเนาะเป๊ะ
อืม
แม่นจ้ะเป๊ะเพราะว่าเวลาปู่ขาวเพิ่นให้พ่อแมวเพิ่นให้ก็คือเป๊ะไม่กลับหัวกลับหางคือตัวไหนก็ตัวนั้นเลย
ตรง
อ่า
ๆอืม
แม่น
ค่ะน้อยเนาะจะมีคนฝันในวันบวงสรวง
อืม
อืม
อันนี้ก็เลย
วันนั้นก็มาเนาะ
เพราะว่าฝันน้องแน่นฝัน เห็นพ่อแมวยามใดคิดว่าจะต้องมีโชคใหญ่แน่นอน เพราะว่าเป็นหยังค่อยบอกว่าสิมีโชคใหญ่เพราะว่าฝันงวดก่อนกับเขาอายุพ่อเต็มๆเลยหกสี่
แม่น เต็มเต็มน่ะ
หกสิบสี่ปี
ใช่ครับหกสิบสี่ปีแล้วก็เราเว้าในๆไปอีกว่าหกสิบสี่ย่างหกสิบห้านะ
ค่ะ
แม่น
ซึ่งตัวเลขมันเบียดกันมากหกสี่กับหกห้าซึ่งหกสี่มาแล้ว
ค่ะ
งวดนี้ฝันเห็นอาจจะมาหกห้าก็ได้
เลขอายุพ่อแมว
เบียดกัน เลขอายุเล่า
แล้วก็เลขพ่อแมวที่ให้อยู่ศาลปู่ขาวก็หกหนึ่งสาม สามห้าห้าสาม
แม่เหมือนตัวเลขจะต่อเนื่องกันนะ
แม่น
เหมือนว่ามาย้ำเนาะน้องแนน
อืม
ใช่
อืม
น้องแนนก็เลยคิดว่าจั่งใดงวดนี้
มาย้ำให้น้องแนน
เอฟ ซี ต้องได้โชคกับปู่ขาวกับพ่อแมวแน่นอนถ้าฝันจั่งซี้บ่มีพลาด
ค่ะน้องแนนก็เป็นคนฝันแม่นอยู่นะงวดที่แล้ว
อืม นั่งนั่งเป็นเป็นคนฝันแม่นเลยเนาะ งวดที่แล้วก็แม่นเต็มเต็มเลย
น้องแนนถ่ายคลิปออกอยู่แล้วก็ถามพ่อแมวเลยเลขอายุ
อ่า
อืม
ก็ก็บอก
บอกตรงๆเลย
อืม
อายุน้องแนนก็สองห้า
คลิปคลิปนั้นดูอยู่เลย
ห้าปี
สงสัยจะเอาไปโดดอยู่มั้ง
ห้าสอง
ครับ
ห้าสองห้าสามมันใกล้เคียงกันนะพี่
อืม
เนาะ
อืม
ไม่ไปไหนเลยนะได้อยู่ตรงนี้นะ
ก็ ก็โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม
ค่ะ
คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะใช่
นะครับไม่ใช่ว่าต้องมาเชื่อไปทุกตัว
ค่ะ
แม่นจ้ะ
อืม
นะครับถ้าเราชอบก็จัดเลยไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
ไม่ชอบก็ผ่านเพราะ
อันนี้คือเล่าสู่กันฟัง
อืม
เล่าเป็นแนวทาง
เพราะว่า
ก็
งวดที่แล้วก็ฝันแบบนี้ถึงได้มาเล่าอีก
อืม
ค่ะ
เพราะว่างวดที่แล้วก็ได้ไปหกสี่เลขอายุพ่อแมวจริงๆ
แม่น
ครับ
ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟัง
ฝันว่าได้บ้านใหม่ พ่อแมวเพิ่นยิ้มแย้มมีความสุขเลขก็เป๊ะๆเลยทั้งบนทั้งล่างเลยของพ่อแมวแล้วงวดนี้ก็ไปยื่นเงินให้แล้วก็คนก็เต็มบ้านอยู่ห้องพระเพิ่นนั่นที่โรงแรมบอกแล้วพ่อแมวเพิ่นก็ยิ้มเพิ่นก็ให้พรจั่งใดงวดนี้ก็เลขพ่อแมวแน่นอน
ต้องเข้า